กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะด้วยความเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้ามาเผยแพร่ธรรมในหัวข้อธรรมเรื่อง กระบวนการคัดกรองดวงจิต ซึ่งองค์พระพุทธเจ้า ท่านได้ให้ทำพุทธวิธีกระบวนการทำข้าว เม่าข้าวใหม่ โดยเริ่ม ต้นจากการลงไปเก็บเกี่ยวข้าวที่ท้องนาเพื่อคัดเมล็ดข้าวแล้วนำไป คั่ว ให้สุกมีกลิ่นหอมพร้อมที่จะ นำไปถวายเป็นพุทธบูชาต่อไปได้ ควรทำเช่นไร ซึ่งก็มีหลักธรรมในการพิจารณา เริ่มต้นตั้งแต่ประการที่หนึ่งคือ การที่จะฉุดช่วยดวงจิตนั้นต้องมีความรู้เข้าใจ วิธีการและประกอบไปด้วยความอดทนภาคเพียรพยายามเสียสละ เช่นเดียวกันกับการที่ลงไปเก็บเกี่ยวข้าว รู้ว่าจะต้องเลอะเปื้อนโคลนเหน็ดเหนื่อยทุกขเวทนา กับตนเองมากก็ตาม ก็พร้อมยอมที่จะช่วย ประการที่สองเมื่อเก็บเกี่ยวขึ้นมาแล้ว ก็เปรียบดังดวงจิตกลุ่มหนึ่งที่ได้คัดเลือกเมล็ดมาแล้วที่ได้บำเพ็ญบารมีจนได้รอบเวลาพร้อมที่จะเข้ามาในธรรมกึ่งพุทธกาลเพื่อ มุ่งสู่ความหลุดพ้น เช่นเดียวกันกับข้าวที่สุกแล้วก็เลือกที่จะเก็บเกี่ยวได้เพียงนิดเดียว ไม่กี่ต้นไม่กี่รวงเท่านั้น ใน ผืนท้องนาอันใหญ่ก็ตาม สาม นำข้าวที่เก็บเกี่ยวมาแล้วทำการทุบตีเพื่อให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากรวงออกจากซังขั้วของข้าวหยุดการเติบโตของ เมล็ดข้าว ก็เปรียบเสมือนกับบุคคลที่ได้สละออกจากบ้านเรือนออก มาบวชแล้วจึงต้อง ที่จะต้องถอดถอนความยึดติดยึดมั่นสิ่งที่เป็นที่รัก ข้าวของสิ่งของทั้งหลาย หรือจะเป็นเรื่องหนี้สินปัญหาต่างๆทั้งที่ดีและไม่ดีก็ตาม เพื่อที่สละคายออกจากความยึดติดออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เป็นตัวฉุดดึงให้ต้อง ติดอยู่กับขั้วของตนเองและต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ จึงต้อง และถูกทิ้งไป ดังรวงข้าวฟางข้าวที่ไม่สามารถใช้งาน เป็นขยะหรือไปเป็นปุ๋ย เท่านั้นเอง ฉะนั้นควรที่จะต้องสละออกจากสิ่งทั้งหลายที่ยึดติดอยู่ให้ได้ สี่ นำเม็ดข้าวมาคัดเม็ดเต็มและเม็ดที่ไม่เต็มก็เปรียบเสมือนดั่งดวงจิตที่ ปฏิบัติบำเพ็ญแล้วต้องมีสิ่งเข้ามาทดสอบปัญหาต่างๆมากมายจึงต้องมีความหนักแน่น อดทนอดกลั้น ถ้าไม่มีความหนักแน่นพอก็จะ ไปตามคลื่นของกิเลสตัณหาหลุดออกไปจากธรรมที่เป็นธรรมแท้ ที่จะนำให้เราออกจาก ทุกข์ได้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกันกับการคัดเมล็ดที่เต็มและเม็ดที่ไม่เต็ม เมื่อโดนลมพัดเม็ดที่ไม่เต็มก็จะต้อง เบาและก็ปลิวไปตามลม ส่วนเม็ดที่เต็มก็จะมีความหนักแน่นและก็จะ ต้องหล่นไปในภาชนะที่รองรับไว้ได้ใช้ประโยชน์ได้ ห้า นำข้าวที่ คัดเต็มเม็ดแล้วมาใส่กระทะคั่วไปเรื่อยๆ กระเทาะเปลือกออกจนข้าวนั้นสุกเหลืองหอมได้ที่เช่นเดียวกันกับดวงจิตที่มีความหนักแน่นแล้วสามารถเจียระไนขัดเกลาจิตตน จนคลายความเป็นตัวตนทิ้งไปได้ ทนต่อสิ่งที่มาทดสอบครูบาอาจารย์ สภาวะต่างๆได้ก็จะดำเนินไปต่อได้ หก เมื่อปรับเปลี่ยนชำระจิตตนจนสะอาดบริสุทธิ์ มีภูมิคุ้มกันต้านทานต่อกิเลสตัณหา ไม่ยึดมั่นถือมั่นรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วจากข้าวเปลือกจึงกลายเป็นข้าวสารที่ขาวสะอาดพร้อมที่จะหุงถวายเป็นพุทธบูชาได้ จึง บูชา ในประการที่เจ็ดได้คือ เป็น คนใหม่ ถึงพร้อมด้วยการบรรลุ สำเร็จธรรมตั้งแต่พระโสดาบันเลื่อนขึ้นไปสู่พระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ในที่สุด ก็จะเป็นข้าวที่สามารถบูชาพระพุทธเจ้าเป็นบัวที่บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้เข้าถึงมรรคผลพระนิพพานผู้หลุดพ้นได้อย่างแท้จริง พระพุทธองค์จึงได้นำเอาวิธีการขั้นตอนการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ในนาดังนี้แล้วมาเป็นรูปแบบของการคัดกรองดวงจิตเพื่อที่เราจะได้รู้หลักและวิธีการขั้นตอนอย่างถูกต้องเพื่อที่เราจะได้สำเร็จธรรมหลุดพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง กราบสาธุการค่ะ